สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะมาพ,อพอ่อตั้งแต่เก่าพี่น้องจา้าดูทงน้าพี่น้องกับร่งจะหาบน้ำไปเห็ดเป็ดคือเก่าหาบน้ำไปเห็ดเป็ดแล้วกันไปหดอภิษคือเก่าพี่น้องจ้ะตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าเนาะแดดเปียกมากแดดแบบดหอนคักงเนีย่ยออกมาบอกพ่อเฉยไรก็หิวหนาวเลยพี่น้องอเอ้ยคอแห้งแจ็คพาเห็ดหยังนะป้าแน,นมบอกเห็นเนาะ สำหรับป่าวะไก่เพื่อสมควรเนี่สำหรับคนสายตาสั้นพี่นอ้องเมื่อนเพื่อนแบบว่าทำความสะอาดหน้านะนะอันน่าไม่น้าเพราะว่ามือนี้เข้าก็บผ้ากันคุดคลองเนาะที่ทำการแบบว่าเหตดหน้าปังนะเดี๋ยวเขาก็ค้เอานามขึ้นเอานามขึ้นแล้วก็พากันขาดไทยยังสินะมึงแดด้ด็ตายแล้วหอนหอนคัก ว่าเสบ็วว่าสะสดาให้พอพี่น้องกำลังจอก็มีอยู่ดอกแต่ว่ามันสูงเอาบ่ไดดอกวันมีมีสาวนะถ้าขึ้นเปองก็โคตรสิขาสันเหมือนเมื่อวานนี่ขึ้นประคามคะสันหยั่นตกสรุปแล้วเอาบ่ไดเมือ่อมือเป่าอยากได้ประคามให้พอนะเอ้ยอยากได้สะสดาโอ้ยเลื่อลงลเลืมอมจะอสะัสดาแต่เอาบุถึง มันสูงโผดเสร็จภารกิจแล้วพี่งงน้องแล้วเวียงเล้วงานล่ะกลับบ้านบ้านเดินทางกลับบ้านต่ออันนี้ก็คือหน้าปา่าเนาะที่ป้าเคยได้ทไทยพีน่น้องเอฟซีเบิงเมื่อเจ๊ไปเดือนก่อนนะที่ป้ากลับมาบ้านนะแต่ก็ยังได้ครัวไป,ปละยังครัวปี่ละที่ป้ากลับมานเนาะเออลืมเบิงบักให้เล่นเบิงบักให้ก่อน มาคขายต้นนะมาคข่นะมูมี่หมากมี่ยังบ่กถ้ามีหมาพี่กินเมียงพอดีเลยกินกระปุลกระเจียวบ่มี่ใบยังบโหลซัำ รูปแล้วมือนี่อบดใอีหยังบักให้กับบ,มมบ่มีหมากจะเด้ากะเอาบุถึงเฮ้ยเมื่อยตอนนี้คือข้อแห้งแห้งพี่น้องมันอากาศมันหอนไยกินน้ำแต่เวลา,บบาล,ลับ่านละอาจจะภาพสัน้นเนเด้อจ้ะนี่แหละบดเอาขาตั้งกองมากเพราะว่าบุคคอยสะดวกบันไดเพราะว่ตรงอันนี้หาบนามน้ำเนาะลุงจุงนั่ง สวนพักพี่น้องสวนพักริมแม่น้ำเนาะอันนี้คือแม่น้ำเซ่เด้อพี่น้องที่มีนองมาดเนาะนองมาด์ทเอฟซีทางลอยเอ็ดเป็นว่า,าแม่น้ำบานพี่ป้าคืออันนั้นคือกับแม่น้ำบานผมเลยเพื่นว่าเมื่อแม่น้ำซี่เนาะหลังนนซื้อมันก็ขายกันเนาะเซ่กับซี่นี่เราจะแม่น้ำเซ่ที่เป็นสาขาของแม่น้ำคองหรือว่าแม่น้ำโค้งเนาะแม่นม้ำ คงเซโดนนั่นเองนี่ละที่เพื่อนเอาน้ำจากนี่นะเนาะคืนเฮ็ดหน้าปังหน้าหยังก็ไม่น้ำนี่แหละเดี๋ยวประมาณเมษาหรือมีหน้านี่แหละมันก็จะแปนว่าน้ำม,มันจะบวกเบิดเนะนาะ่นองน้ำมันจะมันจะเหลื่อมแหงแล้วก็จะมีดอนทรายึ้นกลางแม่น้ำแล้วนะอ่ะ บางปีที่มันแห่งมากๆมันแรงมากๆก็จามาที่แบบว่าอยางขามได้เลยเนาะพราะมันเป็นตอนสายมันเป็นสายขึ้นเนี่ยก็จะสมารถแบบว่ายางยางขามไม่นาได้เลยเพราจะจเป็นต้องขี่เรื่อยอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นสวนผักของป่าเนาะรละูุมีหอมบัวผักกาดตะกี้นึงไกลล่ลงมมาไก่ลงมมาอันนี้ลลมะเ,เขียแล้วมาไ,ไล,ล่ไก่เราสวนพักแล้ว ยาหลายหลายสมัยก่อนบริมีได้ยาแลช่วงนี้ก็คือแบบว่าเฮดพักกับบุคคลด้ทุ่มเทมากมายเนาะบวกคือสมัยก่อนจะแบบว่าทุ่มเทได้สมัยก่อนเขาจหลังจากหน้าหน้าแล้วเขาจะก็จะแบบว่าปลูพักเป็นอสิบซเสริมจะนะแต่สมัยนี้ก็คือแบบปูไว้กินเฉยเฉยบริบริทึงก็แบบว่าตองขายตรงยังนะก็เลยบุคคลด้แบบว่าดูแลดีป็นได ส่วนเดียวนี้ก็จะเห็ดหน้าหน้าหน้าปังน้ำนะอะตัวเริ่มเป็นมากเลยเห็ดหน้าปังน้ำแล้วก็อาจจะบุคคลมีเวลาระวังก่อนจะเห็ดหน้าก็คือแบบเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างีพี่น้องงานหลายช่วงนี้บุคคลใดอันนี้เนาะแล้วหน้าปีกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเดี๋ยวสักพักอะเห็ดหน้าปังต่อบุคคลมีเวลาเบ่งสวนดูแลสวนเหมือนสมัยก่อนดอกสมัยก่อนเขาเจะจะปลูกแบบอ่าแมนามนี่นะทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ฟังนันก,ก็คือแบบว่าเต็มเลยเขาจะปลูกปลูกสุกสวนเลยแบบว่าเต็มมีแต่พักแต่สมุยนี้บ่คอยมีเขาจะบ่เฮ็ดกันแล้วเนาะเนี่ยฟังนี่ก็จะปลูกฟังนี่นก็จะปลูกสวนไฟสวนมันสินะแต่สมัยนี้บ่คอยได้ปลูกก็คือแบบอ่าคนฝากนังก,ก็จะแบบว่าเฮ็ดอาชีพแบบว่าค้าขายสไลายกว่าเนาะค้าขายแล้วก็เฮ็ดน้าวาง แต่เดี๋ยวนีบ่ค่อย,ดยได้ปลูกผักปานไดมีแต่สวนเดียวกับสวนอ่าแม่ใหญ่คนฝากนั่นนะฝากนี่ก็บ่ค่อยได้ปลูกหลายส่วนมากก็จะปลูกไว้กินเฉยๆบ่ได้เฮ็ดแบบเป็นอาชีพแบบเหมือนที่เคยเฮ็ดนั่่นนะพี่น้องเนี่ยบ่มันถึง6หญ้าขึ้นเต็มต้นไม้ขึ้นเตี้ยมบัวบ่บได้ค่อยบูรบัดปานไดนะอันนี้ก็คือสภาพป,ป่าตอนเช้าเนาะพี่น้อง สภาพโปงป่าเง้ยมเสาก็คือแบบจืดๆชื่อๆเนี่ยเอออย่าตกใจนะพี่น้องเปิดมาเห็นกันด้ลงมาไ,ไกลให้ป่าก็เลยเออถ่ายคลิปดีกว่ายังสินะก็เลยถ่ายเนาะสองวันที่ป้าบัิไดลงคลิปเาวนะลงแต่ช็อตลงแต่คลิปสั้นให้พี่น้องเอฟซีเดบึงเนาะเพื่อจกินหอยกิ่ถึงกันนะไหนมาแปลกให้มามันกล่องป้ามันจะแบบว่า ฟังไหมันสว่างแต่ข้างหน้าเห็นชัดใช่ไนหะปากเขียวปากแหลปากเขียวพี่น้องโบแม่นอากาศหนาวเลยนี่เพียงแต่ว่าบริทาลิปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะป้าจะขอตัวลาพี่น้องเอฟซีไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เน่เด้อพี่น้องเด้อติดตามเป็นกำลังใจให้เน่เด้อจ้ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดีสวัสดีค่ะเวลาจ้าพี่น้อง